สวัสดีครับ หนึ่งหกแปด VIP นะท่านผู้ชมก็อยู่กับ อี สิบเอ็ด เจ หนึ่ง นะเปิดที่ สี่ เค ครับ เดี๋ยวมาดูว่า เปิดนี้จะรอดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เปิดแรกไปที่แดงครับท่านผู้ชม หนึ่งจุดห้า เค ลุยเลยแล้วกัน มาดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับ หนึ่งจุดห้า เค ไปที่แดงนะ ขอสวยๆสักทีเถอะปะ เขาบอดนะ แล้วสามครับ โอ้โห เจอแปดหลังท่านผู้ชม หน้าชาเลยดีแบบเนี้ย อุ้ย เกินไปหรือเปล่า แปดหลังนี่โคตรสุด อีกทีกับแดงครับท่านผู้ชม ไม้ที่สองเหลือหนึ่งเค โอ้ย เกินไป มีเจ็ดกับสอง โอ้โห แปดสามโดนอีกแล้ว เอ้า โดนนุกเปิดเลยอะ เกินไป แดงอีกทีมา โอ้โห แดงทุกเปิด โดนทุกเปิด โอ้โห เอาเรื่องนะแบบนี้นะ เอาเรื่อง มาปะ หนึ่งกับสี่ครับ ขอแค่สี่ โอ้โห กว่าจะวินมานะท่านผู้ชม ซ้ำไปครับ ถ้าได้แมนี้แม่หน้าผมก็เทไปอีกอะท่านผู้ชม มาหรือเปล่าครับท่านผู้ชม หน้าแปดกับหน้ากง เขาเจ็ดแปดเก้าของเรา อือหือทายเกมครับท่านผู้ชม เจ็ดเจ็ด อีกทีป่ะ ต้องมาแล้วล่ะท่านผู้ชม จังหวะนี้นี้ต้องมาแล้วล่ะ เราเจ็ดเขาแค่สอง เราเหลือหกครับ อือหือ ครึ่งหนึ่งท่านผู้ชม <laughs> อ่ะ เทไปอีกทีครับท่านผู้ชม ย้ายไปที่น้ำเงินเลยแล้วกันก็เปิดนี้ สามเค ที่น้ำเงินครับท่านผู้ชม จะมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ สวยๆมาทีดิ มีเจ็ดกับสามครับ รอดปะ อือหือ เหลือหนึ่งเลยครับ อ่ะเขาบอดนะ โอเคเขากงเข้าไป สวยแยกย้ายครับท่านผู้ชม อ่ะพอเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ